สวัสดีค่ะพี่จิ๊บเคสพี่จิ๊บเนี่ยเป็นเคสที่น่าสนใจมากๆในช่วงก่อนที่พี่จิ๊บผ่าแรกๆเลยนะคะตอนนี้นะปัจจุบันพี่จิ๊บก็ผ่าตัดหน้าอกกับคุณหมอเนี่ยไป9เดือนแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
109 โลค่ะ
109 โลนะคะน้ำทุกคนจะสังเกตและเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเนื้อมันไม่ย้วยลงมาเลยก็คือคุณหมอเก็บให้ครบหมดเลยนะคะทุกคนรับประกันได้เลยว่าผ่าตัดกับคุณหมอไปต่อให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนทุกอย่างสรีระก็จะเหมือนเดิมนะคะหลังผ่าตัดเป็นยังไงบ้างคะพี่เห็นว่าช่วงนี้งานเยอะมากๆเลยเพราะว่าเป็นเจ้าของสวนทุเรียนด้วย
ค่ะก็หลังผ่าตัดก็ ทำงานได้ค่ะแล้วก็ไม่กระทบกับงานเลยนะคะปกติทำงานในสวนก็จะเป็นคนเหงื่อเยอะค่ะเป็นคนเหงื่อเยอะแล้วก็พอหลังผ่าตัดเนี่ยก็ทำให้ค่อนข้างคล่องตัวแล้วก็สบายตัวมากขึ้น
นี่นะคะขนาดทำงานหนักใช้แรงเยอะแต่ว่ารอยแผลเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะเคสนี้แค่9เดือนเท่านั้นเลยก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะหรือมีผิวที่หย่อนคล้อยเยอะไม่ต้องกังวลในเรื่องของว่าจะเก็บไม่หมดเก็บไม่ครบเลยนะคะเคสนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆมากเลยค่ะทุกคน